สวัสดีหมอลำแบงครับ
ครับ สวัสดีคร
เอาก็ได้ยินัข่าวว่าไปประกวดงานกล่อมลูก
บ แม่นครับ
ได้ที่ไหนครับ
ได้ที่หนึ่งครับ
ฮะ
ได้ที่หนึ่ง บ่ได้ที่หาดอก ได้ที่หนึ่ง
คนเดียว คนเดียวติ
เป็น 10 แล้วมันสิมากล่อมลูกยังผู้เดียวเนาะ กล่อมลูกครับทั่วประเทศเด้พ่อ
ได้ที่หนึ่งอีหลีนี่
แต่มาแข่งนำกัน 10 คน
บ่เชื่อปานใดเด้
บ่เชื่อก็ต้องฟังแล้ว
ฟังแล้วครับผม เอา ลองเว้าให้ฟังดู
เออ
เอา เป็นหยังครับ เป็นหยัง เป็นหยัง เป็นหยัง
เอา ก็สิกล่อมลูกอันนี้
กล่อมลูกติ
กล่อมลูกก็เบิ่งลูกตัว
เอาใหม่ หยอกลูก เอาใหม่
ตัวสิไผสิมา เออ เออ ธรรมดาเนาะพ่อเนาะ
โอเคครับ เอามาใหม่ มาใหม่ หมอลำแบงครับ
เออ
เออ
หยอกลูก ถ้าหยอกลูก
นอนศาลาหลับตาพอสิกล่อม
มันเป็นตลกย่านเนี่ย
บ่ย่าน มันก็เบิ่งกับหัวนี่ล่ะ ยิกๆ อยู่นี่ เจ้าบ่นอนบ่ให้กินกล้
เอ้ย
แม่ไปห้วยไปซ่อนปลาซิว
เออ
คือรถมันได้ยินคำว่าปลาซิว
เออ
มันมักปลาทาโร่ สมัยนี้นะ
ได้ที่หนึ่งอีหลีติอันนี้
ได้ที่หนึ่งย้อนอันนี้แหละครับ
อ่ะ ปลาซิวแล้ว ปลาซิวแล้ว ปลาซิว
เก็บผักติ้วไปใส่แกงเห็ด
เออ
ไปใส่เบ็ดได้ปลาบูน้อย
ว้าย
เลย ปลาดุก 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 ปลาดุกน้อย ผมมันมา ลูกข่อย
ลูกเจ้าว่า
ฮ้องออกมาเลยว่าปลาดุก ปลาดุก
มันหัวจะเกิดก็รู้จักปลาดุก
ปลาบูพะนะ
มันหัวจะเกิดก็รู้จักปลาดุก
โอ้ย แต่มันมึงลื่นพ่อลื่นแม่เนาะ ว่าซั่นบ่ทันฮู้จักปลา
เอาว่าต่อ ว่าต่อ
เจ้ามานอนมาให้กินกล้วย แม่ไปห้วยไปซ่อนปลาซิว เก็บผักติ้วมาตะใส่แกงเห็ด
เออ
ไปใส่เบ็ดได้ปลาคอใหญ่ แม่ไปไฮ่กะยังบ่ทันมา แม่ไปนากะยังบ่ทันโค้ง ตรงลงตรงลงตรงลงตรงตรงลงตรง ข่อยว่าความนี้ลูกขึ้นมานั่งเลยแหม
มันนั่งเฮ็ดหยัง มันนั่งเฮ็ดหยัง
ตรงลงตรงลงตรงลงตรง
ลูกเจ้า
แม่น
ว่าจะเกิดดิ
ห่ามึงเอ๋ย จะมันคือแม่มึงเนาะ ว่าซั่น
อ่ะ แม่นเป็นไผ
มักเต้นมักดองกันเนาะ ว่าซั่น
แม่นเป็นไผ
เอา เป็นผู้มักเต้นมักดองกันตัว
เพราะเลยถามชื่อเขาติ
ว่านั่นน่ะถามเลย
เออ ว่าไป
กันนี่ละ เออ ลูกมันก็นี่ละ เจ้าอย่าไห้อย่าแอวอย่าวอน ถึงยามนอนอย่าอ่อนกินข้าว
เออ
แม่ไปไฮ่กะยังบ่ทันมา
เออ
แม่ไปนากะยังบ่ทันโค้ง ตรงลงตรงลงตรงลงตรง ลงไปท่งเก็บปูเก็บปลา ลง
เออ ไปนา
ค้อนมาหลังโก
เออ
มันฟ้อนจังซี่
ลูกเจ้า
ใส่ดงปูน้อยหนีบหำ
เออ หำ เขาว่า
บ่พอเด้อ บ่ตรงลงตรงบ่พอ เออ นี่ข่อยติ้งต่อ ติ้งลิง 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 เออ ลิงติ้ง เออ ลิงติ้ง ลิงติ้ง ลิงตกสาร สั่งจริง มันก็ เอ๊ะ คุณพ่อเก่งจังเลย
ลูกเจ้าอะ
บ่นอน
หัวจะเกิดน่ะ
บ่นอน
มันก็สะดิ่งคือแม่มันแท้
บ่นอนเว้น บ่นอนอีหยัง โอ้ย
เออ หมอลำแบง
เป่า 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 เอา
อันแม่นเป็นไผ แม่นเป็นไผ
หาบ่ทันได้
หาบ่ทันได้ ข่อยยังหาแม่บ่ทันได้ บ่ได้ลูกออกมาแล้ว
บ่มีแม่
อันนี้จะได้แชมป์
นี่ล่ะแชมป์ตัวจริง แชมป์อีสานตัวจริง
แชมป์ของลูก
ลูกชิ้นเนื้อ ลูกชิ้นเอ็น นี่ล่ะ นี่บักนี่แล้วลูกชิ้นเนื้อ ลูกชิ้นเอ็น
เอา โอเคครับผม ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ
เป่าแคนใส่ร้องเพลง